สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาผักหวานป่าข้างร้านมาให้ชมกันเพลินๆนะคะ
หลุมนี้จะมีอยู่สามต้นนะคะ โตจริงๆมีอยู่ต้นหนึ่งอีกสองต้นนี่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้จะไม่โตสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนละสายพันธุ์นะคะสำหรับต้นนี้นี่ แต่ก็จะสวยนะคะ ถือว่าต้นเขียวใบมันดี ต้นนี้นี่น่าจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เพราะว่าใบเขาจะแก่ช้ามาก ใช้เวลานานกว่าใบจะแก่ใบจะหนานะคะ แต่ถ้าใบแก่แล้วเขาถึงจะแตกยอดเพิ่มขึ้นมาใหม่นะ ต้นนี้ฝนตกนะคะ นี่ก็เลยมีดินกระเด็นกระดอนขึ้นมาใส่นะ ก็กำลังจะแตกยอดเหมือนกันนะคะ ต้นหนึ่งก็โตมากเลย แต่อีกต้นหนึ่งไม่ค่อยโตนะต้นนี้ถือว่าเติบโตดีมากนะคะสำหรับหลุมนี้จะมีอยู่สองต้น อันนี้เอามาให้ชมกันเล่นๆนะ ผักหวานป่าได้ปีกว่านะ ปี กับหนึ่งเดือนนะคะเนี่ย